จำนวนสูบในบิ๊กไบค์แตกต่างกันยังไง เริ่มจาก สอง สูบ เสียงทุ่มหนักเป็นจังหวะ แรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำ บิดปุ๊บก็พุ่งทันที เหมาะกับการขับขี่ในเมืองเป็นหลัก แถมดูแลไม่ยุ่งยาก ประหยัดน้ำมัน และซ่อมง่าย ต่อด้วย สาม สูบ จุดเด่นก็คือความสมดุล ได้ทั้งแรงต้นที่ดึงมัน และรอบปลายที่ลากได้ยาว เสียงมีเอกลักษณ์ ฟังแล้วเหมือนกับเสียงดนตรี ขี่ทางไกลก็สนุก ลงโค้งก็มั่นใจ รุ่นดังๆอย่าง Triumph Street Triple และ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เก้า และสุดท้าย สี่ สูบ เครื่องยนต์ทำงานลื่น รอบจัด เสียงกรี๊ดหวานแบบรถแข่ง ยิ่งลากรอบสูงเท่าไหร่ ยิ่งเร้าใจ เหมาะกับคนที่รักความเร็ว และต้องการแรงม้าปลายมหาศาล แม้จะต้องแลกกับการดูแลที่ซับซ้อนและน้ำหนักที่มากขึ้น แต่ฟีลลิ่งที่ได้โคตรจะคุ้มค่า